大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ เกี่ยวกับ ห้า ระดับนะคะอ่ามันคือคำวิเศษค่ะ ที่เราจะนำมาใช้นะคะ ซึ่งมีระดับที่แตกต่างกันนะคะคำแรกเลยนะคะที่เราซื้อนะคะนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ คือระดับที่ต่ำที่สุดนั่นคือคำว่า ปีเจียว ปีเจียวอ่าคำนี้นะคะจะแปลว่าค่อนข้างอืมปีเจียวค่ะคำถัดมาคำที่สองนะคะ ใช้บ่อยมากนั่นคือคำว่าเหินเหินอ่าคำว่าเหินคำเดียวนะคะ แปลว่ามากนั่นเองค่ะค่ะ และคำที่สามนะคะ คือคำว่า特别特别อ่าคำนี้นะคะก็จะแปลว่าเหลือเกินอ่ะสเต็ปมันจะเริ่มมากมากขึ้นแล้วนั่นเองนะคะค่ะ ถัดมาค่ะระดับที่สี่แล้วนะคะอ่าเพิ่มมากขึ้นนั่นคือคำว่า非常非常อ่าเฟยคำเดียวนะคะ แปลว่าไม่อ่าฉางแปลว่าปกติ เอามารวมกันค่ะ ไม่ปกติ นั่นก็คือเป็นพิเศษนั่นเองค่ะเฟยฉางเป็นพิเศษค่ะ และคำที่ถือว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดนั่นคือระดับที่ห้าแล้วนะคะ คือคำว่า最最คำนี้คำเดียวนะคะ แปลว่าที่สุดเลยนะคะอ่ะทีนี้เวลาใช้นะคะ เนื่องจากกลุ่มคำเหล่านี้นะคะ เป็นคำวิเศษค่ะคำที่ตามมาด้านหลังนะคะ จะเป็นคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เช่นคำว่าต้าที่แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้าเราเอามาใช้นะคะกับ ห้า คำนี้ก็จะกลายเป็น比较大很大特别大非常大最大อ่าเห็นไหมคะว่ามีทั้งหมดอยู่ ห้า ระดับค่ะ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมนะคะ เรียนรู้แล้วนำไปใช้กันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่ฟังคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีแบบนี้ออกไปให้กับผู้อื่นค่ะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ และสำหรับเดือนนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้กับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาในเพจเพจนี้เลยนะคะ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะคะ แค่เพียงกดไลค์กดแชร์แล้วเขียนคอมเมนต์บอกเล่าความประทับใจถึงคุณแม่นะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้เรียนคอร์สออนไลน์ฟรีหนึ่งที่นั่งเลยนะคะค่ะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ